สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวแฟน ครับ จอนนี่กองปราบครับมื้อนี้ จอนนี่กองปราบตื่นหัวใจตื่นเช้ามากครับ สิมา บอกแนะนำวิธีกรรมวิธี การตำข้าวคั่ว พี่น้องครับ กรรมวิธีของการตำข้าวคั่วนี่นะครับข้าวคั่วนี่คือ ต้องเอาข้าวเหนียว ข้าวไหม้ มาคั่ว ให้มันมีกลิ่นหอมขึงเหมือนกับกลิ่นของ Blue Mountain หลังจากนั้นแล้ว เราก็ต้องเอามันมาใส่ครกใส่สากนะครับเนาะ คือว่าแหละครับ ลาบก้อยซอยแซ่อีสานบ้านเฮานั้น คันบ่มีข้าวคั่ว ก็บ่แซ่บครับพี่น้องครับ ข้าวคั่ว กูอยากหัวเจ้าของเลยเด้อครับ ตอนนี้ครับ ข้าวคั่วนี่ครับกลิ่นนี่หอมห่วยห่วย หลังจากที่เฮาเอามันมาคั่วแล้วมันสิได้สีของธรรมชาติของเขา ถืกไฟแล้วมันสิออกเหลืองๆอำลำ คือหำแหล่ๆนะครับ ตอนนี้ ใส่กับใบ มะกรูด ใส่ใบมะกรูดแล้วเฮามาตำกลิ่นหอมมันสิกลิ่นคล้ายๆกับเอสเปรสโซ่ หอมอันกุน จากนั้นแล้วต้องมาตำ ตำให้มันเข้ากันครับพี่น้อง บ่ต้องให้มันแหลกละเอียดหลาย หันพอได้ยำกลมๆได้ นี่คืออีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาลาบก้อยซอยแซ่บ่เป็นจะลาบปลาลาบเป็ดก้อยขมต้มแซ่บ ต้องผสมผสานไปด้วย วัตถุดิบที่เขาเอิ้นว่าข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ ตอนนี้ ผมก็ตื่นมาใหม่ๆน้ำก็ยังบ่ได้อาบแข้วก็ยังบ่ทันสีพี่น้องเอ้ยใส่กาแฟไปแล้วแก้วหนึ่ง ก็เลยมานั่งตำข้าวคั่วเองจักหน่อยลูกค้าจองโต๊ะสิว่าสิมากินลาบปลาของผม อยู่ฮ้านตะลึงกรุงสาขาโขงเจียม พอดีบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยว่างๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็เลยมาตำข้าวคั่วซอยพ่อครัวเพิ่นครับ เฮ็ดเบิดซุอย่างครับผม จับก็จับโจรก็เป็น เป็นหมอลำก็ได้ เป็นพ่อค้าก็ได้ เป็นได้ซุแนวตำฮอดข้าวคั่วก็เป็น ผู้ใดผมหน้าตาโหงวเฮ้งคนเกิดปี หน้าตาคือเสือ หน้าผากคือเสือ หางคิ้วคือคิ้วมังกร ตาเหี่ยว จมูกคือจมูกสิงโต ปากหมา ผู้ใดได้เป็นคู่ชีวิตดีนักแล กิ้วกิ้ว จุ๊บจุ๊บ บาย